Welcome BACK Auto นารีวิววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมารู้จักกับกระบะระดับพรีเมียมที่ถูกพูดถึงอย่างมากในปี 2026 กับ Ford Ranger รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมการออกแบบที่ดุดันทันสมัยและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีการขับขี่ล้ำยุคที่ตอบโจทย์คนไทยสายลุยและคนเมืองได้อย่างลงตัว Ford Ranger 2026 ในประเทศไทยได้รับการปรับแต่งทั้งภายในและภายนอกให้เหมาะกับสภาพถนนและการใช้งานของตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้น โดยเฉพาะในไทยที่เป็นตลาดใหญ่ของรถกระบะ ในส่วนของการออกแบบภายนอก Ford Ranger ปี 2026 ใช้โครงสร้างที่แข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบาขึ้นเส้นสายของตัวรถดูทันสมัยมีการออกแบบไฟหน้าแบบ LED Matrix ใหม่ให้ความสว่างสูงพร้อมฟีเจอร์ปรับระดับอัตโนมัติตามทิศทางการเลี้ยวไฟท้ายทรงเรียวแบบใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่มีขนาดใหญ่และดุดันมากขึ้นพร้อมโลโก้ Ford สีดำขนาดใหญ่ที่ตรงกลางด้านล่างมีแผงกันกระแทกพร้อมช่องรับอากาศที่ออกแบบให้ช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้นล้อแม็กขนาด 18-20 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยสีดำด้านหรือรมควัน เพิ่มความสปอร์ตอย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่เรียบหรูและมีความล้ำยุคแผงคอนโซลหน้าปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดมาพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางแนวตั้งขนาด 12 นิ้วรองรับระบบ Sync 5 ที่สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆที่ใช้งานสะดวกหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบฟูลดิจิตอลขนาด 10 2.4 นิ้วปรับเปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่เบาะนั่งหนังแท้สีดำหรือสีน้ำตาลเข้มพร้อมระบบระบายอากาศและปรับไฟฟ้าเบาะหลังสามารถพับเก็บได้อย่างยืดหยุ่นเพิ่ม พื้นที่เก็บสัมภาระ Ford Ranger 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2 0 ลิตรหรือในรุ่นสูงจะเป็นเครื่องยนต์ BI Turbo ที่ให้พละกำลังสูงสุดประมาณ 210 แรงม้าแรงบิดกว่า 500 นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดให้การขับขี่ที่ลื่นไหลตอบสนองได้รวดเร็วในรุ่น 4x4 จะมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time พร้อมระบบ Terrain Management System ที่ช่วยให้ผู้ขับเลือกโหมดการขับให้เหมาะกับพื้นผิวถนนไม่ว่าจะเป็นทางลื่นทางหินหรือทรายระบบกันสะเทือนแบบใหม่ยังถูกจูนมาให้เหมาะกับการใช้งานจริงในประเทศไทยช่วยให้ทั้งนุ่มและมั่นคงแม้บรรทุกหนักหรือใช้ความเร็ว สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างของ Ranger 2026 คือเทคโนโลยีความปลอดภัยที่จัดเต็มมากขึ้นในทุกรุ่นย่อยตั้งแต่ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดกล้องรอบคัน 360 องศาระบบช่วยถอยอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังและระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อม Stop Go ที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ฟีเจอร์ล้ำๆยังรวมถึงระบบเปิดปิดรถผ่านแอปบนมือถือการสั่งสตาร์ทรถจากระยะไกลการเช็คสถานะของเครื่องยนต์การค้นหาตำแหน่งรถและยังสามารถสั่งการระบบปรับอากาศล่วงหน้าได้ก่อนขึ้นรถสำหรับคนที่เน้นการใช้งานในเชิงพาณิชย์ Ranger ก็ยังมีรุ่น XL และ XLS ที่ออกแบบให้ทนทานรองรับงานหนักแต่ยังคงดีไซน์สมัยใหม่ไม่แพ้รุ่นบน ราคาของ Ford Ranger ปี 2026 ในไทยเริ่มต้นประมาณ 899,000 บาทในรุ่น XL และพุ่งไปถึงประมาณ 1,599,000 บาทในรุ่น Wildtrak หรือรุ่นพิเศษที่มีอุปกรณ์ครบครันความคุ้มค่าของรถรุ่นนี้อยู่ที่คุณภาพของวัสดุงานประกอบฟีเจอร์ที่ให้มา และสมรรถนะการใช้งานจริงที่สำคัญยังสามารถปรับแต่งได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นล้อหลังคาหรือการตกแต่งภายในผ่านชุดแต่งจาก